เมื่อกี้เนี้ยที่เราเข้าไปดูแล้วเราเห็นค่าคอมใน อ่า TikTok อะนะ ขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่า เรารู้สึกดีใจรู้สึกปลื้มแหละ แล้วมันก็มีความคิดอีกความคิดหนึ่งก็คือว่า เราอะเวลาเราจะปักตะกร้าเลือกสินค้าเข้ามาในตะกร้าของเราอะเราจะต้องเลือกสินค้าที่มันมีคุณภาพให้ลูกค้าแล้วเราก็แล้วก็เปรียบเทียบราคากับ แต่ละแต่ละที่อะแต่ละตัวว่าอันไหนถูกที่สุด เพราะว่ามันเป็นความน่าเชื่อถืออะ เราก็เลยคือคือถ้าเราแบบ เวลาเราปักตะกร้านี่ไม่ใช่ว่าจะปักอะไรก็ปักนะ ต้องดูด้วยนะว่ามันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพไหม แล้วก็มันจะมีผลต่อความน่าเชื่อถือในระระยะยาว คือเราก็ต้องเลือกสินค้าที่ว่า มันมีคุณภาพแล้วก็ราคาเมื่อ ต้องเทียบกับหลาย ๆ ตัวด้วย เพราะว่ามันจะมีสินค้าประเภทเดียวกันน่ะวางขายอยู่ประเภทเดียวกันแหละ แต่ราคาจะต่างกัน เราก็ต้องเลือกที่ถูกที่สุดให้ลูกค้านะ เพราะว่าเดี๋ยว TikTok เขาจะมีแจ้งเตือนเสมอว่าเอ้ยสินค้าของคุณน่ะมันมีตัวที่ถูกกว่านะ เราก็ต้องหมั่นคัด คัดสินค้าที่ว่า เอ่อที่มันไอ้ที่มันไม่ หมั่นคัดสินค้าออกเสมออะแล้วก็เอาสินค้าตัวใหม่ที่มันดีกว่าเข้ามา ส่วนสินค้าที่มันแบบว่ามันคุณภาพเหมือนมันอาจจะน้อยกว่าตัวอื่นไงก็เราก็คัดออกไป ก็ต้อง เลือกสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกให้ลูกค้านะ เพราะว่า คือมันเป็นความน่าเชื่อถืออะ อย่างแบบว่า เขาก็จะจำได้ว่าอ๋อซื้อกับคนนี้แล้วคนนี้ก็เลือกสินค้าที่มีคุณภาพให้เขาวันหลังเขาก็จะได้มาซื้ออีก มันเป็นความที่แบบว่าความน่าเชื่อถือความไว้วางใจแล้วมันจะมีผลต่อ ต่อเราในระต่อผู้ขายในระยะยาวไงอ่าต่อนายหน้านายหน้าในระยะยาวเนาะอืม คือไม่ใช่ว่า คือตอนแรกเราเราเห็นว่ามันไม่มีค่าคอมเราก็ไม่ค่อยได้สนใจในในตะกร้าเราเท่าไรหรอก แต่พอมันมีค่าคอมเกิดขึ้นมาแล้วปุ๊บเราก็เฮ้ยมีความคิดขึ้นมาว่า อ่าไม่ได้สิมันต้องมันต้องเลือกสินค้าที่มีคุณภาพให้ลูกค้าแล้วอืมเพราะว่ามันเป็นความเชื่อใจความไว้วางใจในอนาคตนะ แล้วก็เวลาเลือกเนี่ยก็ต้องดูว่า อ่าดูว่าสินค้าตัวไหนเป็นที่นิยมนะ แล้วก็ ดูว่าตัวเนี้ย มีคนอ่ามี จำนวนที่จำหน่ายได้ไปกี่ชิ้นแล้ว คือถ้าจำจำหน่ายเยอะเนี่ยก็หมายถึงว่าผู้บริโภคคนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะมีการคัดเลือกไว้แล้วไงว่าเฮ้ยตัวนี้มันดีที่สุด บางทีเขาก็อาจจะมาดูคุณภาพอาจจะเคยลองใช้ แล้วก็อาจจะเปรียบเทียบกับอ่าบางทีเราดูจากผู้บริโภคคนอื่นก็ได้ว่าเฮ้ยเขาเขาก็มีการคัดเลือกให้เราก่อนแล้ว เราก็อาจจะเลือกตัวที่มีแบบจำนวนชิ้นที่มันมีการจำหน่ายไปแล้วที่เยอะแล้วอะ บางตัวที่มันจำหน่ายน้อยกว่าก็อาจจะแบบผู้บริโภคเขาอาจจะคัดไว้แล้วไงมันถึงว่าอ่าชิ้นนี้มันถึงมีการจำหน่ายจำนวนชิ้นที่มันเยอะ เพราะว่าผู้บริโภคหลายคนเนี่ย เขาก็เป็นนักเอ่อช็อปปิงกันอะนะเขาก็ดูไปแล้วแหละว่าเออตัวนี้มันใช้ได้นะบางทีเขาซื้อจากอ่าแหล่งที่ตรงนี้แล้วมันใช้ได้เขาก็อาจจะมาสั่งซื้ออีกก็ทำให้ จำนวนที่วางจำหน่ายมันเยอะ เราก็ดูตรงนี้ด้วยดูหลายอย่างอะ่ะ อืม แล้วก็หมั่นแบบว่าเปลี่ยนใหม่คัดออกคัดอันเก่าที่มันไม่ค่อย work ออกไป แล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ ตรวจสอบดูคุณภาพก่อนว่ามันใช้ได้ไหมตัวเนี้ยแล้วถึงค่อยเอามาในตะกร้าตัวเอง ไม่ใช่แบบว่าจะใส่มาแบบมั่วๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ มันต้องดูคุณภาพให้ลูกค้าด้วยให้ให้ให้ผู้ซื้อด้วย เราเป็นนายหน้าเราก็ต้องมาคัดกรองอีกที เราต้องมาคัดกรองคัดกรองจากผู้ขายอีกที เพื่อให้นำส่งสินค้าที่มีคุณภาพให้แก่ผู้ผู้บริโภคต่อไป